ฟิล์มติดไฟท้ายในส่วนของสีขาวนะคะ 2 ชิ้นนี้นะคะ เตรียมอุปกรณ์นะคะ มีฟิล์มนะคะ ทั้งหมด 4 ชิ้นนะคะ ซ้ายขวานะคะ น้ำผสมแอลกอฮอล์ล้างแผลสำหรับทำความสะอาดนะคะ ผ้าเช็ดทำความสะอาดแล้วก็ตัวรีด ขั้นตอนแรกทำความสะอาดด้วยน้ำผสมแอลกอฮอล์นะคะ ทำความสะอาดแล้วก็เช็ดให้แห้งนะคะ เปิดฟิล์มออกมาทีละครึ่ง เตรียมตัวรีดนะคะ เปิดฟิล์ม ล้างมือให้สะอาดก่อนด้วยนะคะ แล้วก็ชิ้นข้างล่างนะคะ พอติดเสร็จนะคะ ให้ลอกสายออกด้วยนะคะ ห้ามเก็บไว้นะคะ ลอกสายกันรอยออก อันนี้คือเป็นเกรด1ปีนะคะ ถ้าเกิดเป็นเกรด3ปี จะไม่มีสายนะคะ เพราะเราต้องแกะออกก่อนเข้าเครื่องนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ ใหม่ฝั่งหนึ่ง อันนี้เราทำความสะอาดไปแล้วนะคะ อย่าลืมลอกสายออกด้วยนะคะ เวลาติดเสร็จนะคะ รีดเก็บขอบให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็งดล้างอัดฉีด 3 วันนะคะ